เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อชวนคิดที่ 2.7 นะครับ ถ้ากำหนดวงกลมวงหนึ่ง และเส้นสัมผัสนะครับ โดยไม่ระบุจุดศูนย์กลาง และจุดสัมผัสของวงกลมมาให้ดังรูปเนาะ โจทย์ถามว่านักเรียนจะหาจุดสัมผัสได้อย่างไรนะครับ ก็ข้อนี้เนี่ยเขาถามจุดสัมผัสใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราไปจุดอย่างนี้แล้วเราตอบเลย อย่างนี้ไม่ได้เนาะ เพราะว่า มันไม่ชัดเจนเนาะ ถ้าเราไปจุดตรงๆอย่างนั้นน่ะเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดไหนก็ได้ถูกไหมเรายังไม่รู้นะครับ เขาต้องการคำตอบที่แน่ชัดว่าอยู่ตรงนี้ถูกไหมนะครับ ก็คือเขาต้องการเป๊ะๆนะครับ ซึ่งอันนี้โจทย์ไม่ได้บอกอะไรมาเลยเนาะ ไม่บอกจุดศูนย์กลาง ไม่บอกจุดสัมผัสมาให้นะครับ ก็ขั้นแรกเราจะหานะครับ หาจุดศูนย์กลางออกมาก่อนนะครับ หาจุดศูนย์กลางก่อนเนาะ อันนี้พี่สอนไปหลายครั้งแล้วนะครับ การหาจุดศูนย์กลางแล้วก็ ถ้าเรามีวงกลมอยู่นะครับ เราก็ลากคอร์ดขึ้นมา2อันนะครับ คอร์ดขึ้นมา2อัน แล้วเราลากเส้นแบ่งครึ่งตั้งฉากคอร์ดนั้นนะครับ มันก็จะตัดกันที่จุดศูนย์กลางพอดีนะครับ มันจะตัดกันที่จุดศูนย์กลางพอดีนะครับ เหตุผลก็เพราะว่า จากทฤษฎีบทที่ว่า นะครับ จากจุดศูนย์กลางลากไปตั้งฉากกับคอร์ดเนี่ย มันจะแบ่งครึ่งคอร์ดนั้นเสมอเนาะ อันนี้ก็เหมือนบทกลับของทฤษฎีนั่นแหละนะครับ ก็คือ เรานะครับจะทำการลากคอร์ดขึ้นมา2เส้นนะครับ แล้วก็ ทำการสร้างนะครับ เส้นแบ่งครึ่งตั้งฉากของคอร์ดนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องใช้วงเวียนนะครับ ก็พี่ขอ อธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือ เราเอาวงเวียนนะครับ ที่ปลายเป็นปลายเข็มนะครับ จุดตรงนี้เนาะ แล้วก็วาดนะครับมาจะได้เส้นนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ปลายนี้ วาดมาจะได้เส้นนี้นะครับ เนาะแล้วก็ทำกับอีกฝั่งหนึ่งจะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมเนาะอันนี้เป็นการหานะครับ เส้นแบ่งครึ่งตั้งฉากนะครับ หรือก็คือพี่เขียนให้ดูก็ได้ ถ้าเรามี เส้นตรงอย่างนี้นะครับ ให้เราเอาวงเวียนเนี่ยนะครับ มาทาบตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็วาดเส้นนะครับ วาดเส้นเนาะ แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งแล้วก็ทั้งบนล่างเลยนะครับ จะได้ ลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ถ้าใครจำได้เนาะลักษณะมันจะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการลากเส้น นะครับ ลากจุด2จุดนี้เชื่อมกันนะครับ เราก็จะได้จุดนะครับ เส้นแบ่งครึ่งแล้วก็ตั้งฉาก เส้นนี้ขึ้นมานะครับเนาะ ลักษณะนี้นะครับ ก็พอเราได้ออกมาแล้วนะครับ เนี่ย มันก็จะไป ตัดกันที่จุดศูนย์กลางนะครับ จุดศูนย์กลางของวงกลมพอดีถูกไหมนะครับ จากทฤษฎีบทนะครับ เราก็ได้จุดศูนย์กลางออกมาแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะหาเส้นสัมผัสหาจุดสัมผัสถูกไหมทีนี้เราจะทำนะครับก็คือ เราจะสร้างวงกลมอีกวงหนึ่งขึ้นมานะครับที่ใหญ่กว่าเนาะ โดยที่เราใช้จุดสีน้ำเงินตัวนี้นะครับเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ แล้วเราเอาวงเวียนเนี่ยทาบนะครับ วงเวียนปลายแหลมทาบอย่างนี้เนาะแล้วก็ อันนี้เป็นปลายดินสอเนาะ วาดวงกลมที่ใหญ่ขึ้นอีกอันหนึ่งนะครับเนี่ยวาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เหตุผลเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับเราวาดขึ้นมาก่อนนะครับเนี่ย ปุ๊บเราวาดขึ้นมาอย่างนี้เนาะสมมุติเป็นวงกลมสีเขียวที่ละกันนะครับที่เราวาดขึ้นมาใหม่นะครับ เราวาดนะครับเพื่อให้เกิดนะครับจุดบน เส้นสัมผัสนะครับ2จุดนะครับสมมุติเป็นจุด A กับจุด B แล้วกันนะครับ แล้วเราก็พิจารณาที่ ส่วนตรงนี้นะครับส่วนเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ เรานะครับจะทำการสร้างเส้นแบ่งครึ่งตั้งฉากเส้นสีแดงตรงนี้ขึ้นมานะครับเหตุผลนะครับก็เพราะว่า ทฤษฎีตัวนี้นะครับทฤษฎีที่ อันใหม่นะครับก็คือว่าถ้าเรามีวงกลมเนาะถ้าเรามีจุดศูนย์กลางแล้วเรามีเส้นสัมผัสของวงกลมนะครับ เรามีเส้นสัมผัสของวงกลมเนาะ เราจะได้ว่านะครับถ้าเราลากจากจุดศูนย์กลางเนี่ย ไปยังเส้นสัมผัสตัวนี้นะครับมันจะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสตัวนี้เสมอนะครับทฤษฎีนี้ใช้บ่อยมากนะครับ จากจุดศูนย์กลางเนาะลากไปยังเส้นสัมผัสเนี่ยมันจะตั้งฉากเสมอเนาะแสดงว่านะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย สมมุติว่าจุดสัมผัสมันคือจุดนะครับจุด สีดำตรงนี้แล้วกัน จุดสัมผัสตัวนี้เนี่ย ถ้ามันลากเชื่อมกันเนี่ยมันก็ต้องตั้งฉากถูกไหมนะครับมันต้องตั้งฉากกับเส้นสัมผัสตรงนี้ของมันนะครับ เราเลยจะทำการนะครับทำการสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมานะครับแล้วก็ ต้องเป็นเส้นที่แบ่งครึ่งด้านนี้ด้วยถูกไหมเพราะว่านะครับเพราะว่ามันเป็น เราสร้างวงกลมตัวนี้ขึ้นมานะครับให้มันเป็นรัศมีเท่ากันถูกไหมมันก็ต้องสมมาตรกันนะครับ เราก็ทำแบบเดิมนะครับ เนี่ย สร้างเส้นแบ่งครึ่งตั้งฉากนะครับเนี่ย ลักษณะนี้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยเหมือนลักษณะนี้นะครับเนาะ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้คือใช้วงเวียนนะครับแต่ว่าพี่วาดคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับแล้วเราก็ลากเชื่อม จุด2จุดนี้นะครับ เนาะ นะครับเนี่ยพอเราลากเชื่อมเนี่ยเราจะได้ว่านะครับจุดที่มันตัดกันตรงนี้นะครับตัดกับเส้นสัมผัสเนี่ยมันคือจุดที่แบ่งครึ่งตั้งฉากด้านนี้นะครับ เนี่ยแสดงว่าตั้งฉากแล้ว เป็นเส้นที่ตั้งฉากกับเส้นสัมผัสถูกไหมซึ่งเราก็จะได้ว่านะครับ ถ้าลากจากจุดศูนย์กลางเนี่ยมันก็จะ ได้พอดีถูกไหมเนี่ยเพราะว่า จากจุดศูนย์กลางนะครับลากไปยังเส้นสัมผัสเนี่ยมันต้องตั้งฉากอยู่แล้วเนาะจากทฤษฎีตัวนี้นะครับ จากทฤษฎี นะครับทฤษฎีตัวนี้ถูกไหม มันต้องลากไปตั้งฉากอยู่แล้วเนาะพอเราได้เส้นตั้งฉากออกมาเนี่ยแสดงว่ามันต้องลากจากจุดศูนย์กลางมาเป็นจุดสัมผัสพอดีนะครับเนาะ เราก็เลยได้ว่าจุดนี้เป็นจุดสัมผัสได้เลยนะครับตอบ นะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง